และเข้าใจกับมั่นใจไม่เป็นไรเชื่อว่าคุณผู้ชมอยู่กับเรามาสักพักนึงเนี่ยเริ่มจะเข้าใจละแต่ในอารมณ์การลงทุนในช่วงเวลานี้บางครั้งอาจจะไม่มั่นใจไง
อืม ใช่ เราก็จะมาปูพื้นฐานสร้างความรู้ความเข้าใจและความมั่นใจเติมให้มันเต็มนะครับในวันนี้เราจะไปคุยกันครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันพุธกลางสัปดาห์สามจริตของกำไรกับการเติบโตของราคาหุ้น
อืม คุณต้องพูดสามชัดๆนะ
สามจริต
เออไม่ใช่ว่าพูดแค่คำว่าจริตเดี๋ยวคำข้างหน้าไปตีความเอาเอง
สามจริตของกำไรกับการเติบโตของราคาหุ้นมันคืออะไร
อ่าวันนี้เนี่ยนะคะหาบทความดีๆมาฝากกันค่ะจาก fund manager talk dot com นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยหนึ่งในตัวแทนของ Fund Manager นะคะซึ่งเคยมาเป็นแขกพิเศษในรายการของเราด้วยนะคะนั่นก็คือพี่เก่งนะคะซึ่งเป็นแอดมินจากหน้าเพจของ Thailand Investment Forum นั่นเองเขียนบทความนี้ไว้ดีทีเดียวค่ะเล่าให้ฟังกันนะคะเขาบอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนคาดหวังกับการเติบโตของราคาหุ้นถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ถ้ามองอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะคะเราจะต้องตั้งหลักตัวเองใหม่ดีกว่าว่าการลงทุนในหุ้นถ้าจะมองให้ลึกแล้วเนี่ยก็คือการร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจของกิจการนั้นๆ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นเจ้าของเนี่ยวัดจากอะไรดูจากอะไร
นี่เลยเอามาฝากให้ดูนะคะส่วนของเจ้าของว่าเราเป็นเจ้าของแล้วเรา happy ไหมถูกปะนั่นคือส่วนแบ่งกำไรไงถ้าคิงเข้ามาเป็นเจ้าของเราไม่มีกำไรให้คิงคิง
อืมอืม อืม
happy ปะล่ะ
อืมอ่าไม่ก็ไม่ค่อย happy
เออไม่ happy ถูกปะหรือว่าคุณ
อืม
happy ดิฉันก็จะพาคุณมาร่วมเป็นเจ้าของสักอย่างนึง
ไม่เป็นไร
เออนะคะซึ่งกำไรตรงนี้เนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะถูกนำมาคิดในส่วนของเจ้าของณสิ้นปีที่แล้วมาบวกกับกำไรในปีนี้ก็จะกลายเป็นส่วนของเจ้าของณปัจจุบันนี้คุณนึกออกไหม
อืม อืม
อ่านะคะซึ่งแน่นอนกับว่าธุรกิจที่มีกำไรนั้นเนี่ยส่วนของเจ้าของก็จะเติบโตขึ้นอย่างสมการที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะและแน่นอนว่ากำไรเนี่ยเกิดจากรายได้ที่สูงกว่ารายจ่ายแล้วก็ต้นทุนต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นกำไรที่มีประสิทธิภาพในระยะยาวด้วย
ครับ อ๋อคือถ้าหมายความว่ากำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากๆจะทำให้ส่วนของเจ้าของจะเติบโตแบบมีอัตราเร่ง
อืม อ่าใช่
ราคาหุ้นในตลาดมันก็เลยจะมีแนวโน้มหรือมีความสม่ำเสมอในเรื่องของกำไรต่อหุ้นเป็น earning per share นั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งตรงนี้ท้ายที่สุดก็กลับมาในส่วนของ capital gain ที่นักลงทุนสามารถคาดหวังได้นะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าเราอยากจะย้อนความสักนิดนึงดึงกลับมาดึงนักลงทุนกลับมาว่า
ครับ อืม
สิ่งที่เราจะคาดหวังนั้นแท้ที่จริงแล้วมันมาจากอะไรนะคะกำไรก็มาจากส่วนนี้นั่นแหละค่ะอาทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าบริษัทที่มีกำไรต่อหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เวลาดูปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามั่นใจอ่าเหมือนรายการเราอะมั่นใจ
ครับผม อืมมั่นใจในเรื่องของราคาว่าจะเติบโตได้อีก
อ่า ถูกต้องเพราะว่าดูจากในอดีตไงเขาทำได้ดีมาตลอดเพราะฉะนั้นในอนาคตเขาก็จะน่าทำได้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอมั่นใจก็เลยบอกว่ากล้าที่จะให้ราคาสูงขึ้น
อืมอืม ซื้อตอนนี้แหละไม่ต้องไปรอราคาในอนาคตแล้ว
อ่าถูกต้องเพราะมีความมั่นใจไง
เพราะว่าในอนาคตมันต้องแพงขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนก็ซื้อไปซะวันนี้น่าจะดีกว่าทำไมต้องไปซื้อของแพงมากขึ้นในอนาคตด้วยล่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยนะคะสะท้อนออกมาทางไหนนะคะต้องบอกว่าสะท้อนออกมาที่ อัตราส่วนราคาหุ้นในตลาดต่อกำไรต่อหุ้นหรือที่เราคุ้นเคยกันนะคะที่เรียกว่า พี อี ratio นั่นเองค่ะ
Price Earning Ratio นั่นเองนะครับ รวมทั้งอัตราส่วนราคาหุ้นในตลาดต่อมูลค่าทางบัญชีครับ ซึ่งก็คือส่วนของเจ้าของต่อหุ้นหรือว่า Price Book Value Ratio นั่นเอง
อ่ะนั่นก็มีสองตัวนะคะก็คือมี พี อี ratio กับ price per book ratio นะคะซึ่งบริษัทที่นักลงทุนเนี่ยมั่นใจในเรื่องของกำไรมากๆเนี่ยก็จะมี
อืม
พี อี ratio สูง
ครับ
พี บี วี สูงบางบริษัทเนี่ย พี อี ratio เป็นพันเลยนะคุณ
อืม แสดงว่ามีความมั่นใจมาก
มีความมั่นใจมากแต่ไม่รู้ว่าความมั่นใจตรงนั้นเนี่ยมาจากกำไรที่คาดหวังอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะวันนี้เราก็เลยเอาข้อมูลดีๆเรื่องของสามจริตของกำไรมาฝากกัน
พูดง่ายๆคือเป็นการวิเคราะห์แหละ
ที่วิเคราะห์ว่า
เป็นการวิเคราะห์การเติบโตของราคาหุ้น
ใช่แล้ว
อ่ะ เริ่มมาดูกันครับ เขาดูยังไง เขาคิดยังไง เน้นการพิจารณาที่ตัวไหน
อืม
อย่างแรกเลยนะครับดูรายได้
อืม ค่ะ
แยกดูทั้งปริมาณขาย ดูทั้งราคาขายด้วยนะครับ ดูทั้งต้นทุนค่าใช้จ่าย ดูอัตราการเติบโตกำไร ดูความสม่ำเสมอการเติบโตนะครับ สิ่งเหล่านี้เองครับ ก็จะนำมาสู่ในเรื่องของจริตของกำไรบริษัท
ใช่ค่ะซึ่งแบบแรกนี่นะคะที่พี่เก่งเขียนเอาไว้เลยเนี่ยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของบริษัทที่มีกำไรแต่ละปีนั้นจะคงที่แล้วก็ไม่ค่อยเติบโตหรือว่าเติบโตน้อยนั่นเองนะคะซึ่งบริษัทที่มีกำไรแต่ละปีคงที่ไม่ค่อยเติบโตหรือเติบโตน้อยเนี่ย
อ่ะสังเกตยังไง
ลักษณะราคาหุ้นจะเป็นอย่างไร
นั่นก็คือในเรื่องของโอกาสได้กำไรสูงๆจากส่วนต่างราคา
อืม จ้ะ
มีน้อย
อ๋อ
นำไปสู่ข้อสามครับ โอกาสขาดทุน มันก็อาจจะน้อยตามไปด้วย
ก็เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลนะคะเป็นหุ้นที่ไม่หวือหวามากนั่นเองถ้าดูตามกราฟแล้วเนี่ยนะคะพี่เก่งหรือผู้เขียนเนี่ยนะคะยกตัวอย่างไว้ค่ะยกตัวอย่างหุ้นผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งหรือว่าราชบุรีโฮลดิ้ง
อืม
อาร์ เอ ที ซี เอช เนี่ยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยข้อมูลนั้นเอามาในช่วงของตั้งแต่ต้นปี สองพันแปด ก่อนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะคะจนถึงประมาณปัจจุบันเนี่ยนะคะจะเห็นว่าในอันแรกเนี่ยที่เป็นกำไรต่อหุ้นหรือว่า พี อี เนี่ยนะคะคำนวณจากราคาหุ้นหารด้วย พี อี ratio เนี่ยนะคะตลอด สาม ปีกว่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงในกรอบบวกลบเนี่ยจะถือว่าอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเรียกว่านิ่งๆนะคะไม่ผันผวนมากนักนะคะมาดูอันที่สองค่ะ พี อี ratio เนี่ยเห็นไหมคะในรูปขวาล่างนะคะซึ่งเป็น
อืม
พี อี ratio นะคะตรงนี้ก็จะสังเกตว่าอยู่ในกรอบ แปดถึงสิบสอง เท่านะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหุ้นราชบุรีโฮลดิ้งเนี่ย พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านะคะแล้วก็มาดู พี บี วี กันต่อนะคะถัดมาซ้ายล่างตรงนี้เนี่ยนะคะจะอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหก เท่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่านะคะย้อนดูที่ราคาหุ้นค่ะคุณเห็นไหมคะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นจะก็เลยขึ้นลงอยู่ในกรอบที่แคบๆนะคะลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงประมาณบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพียง หนึ่ง นึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ค่อยไปไหน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของจริตของกำไรบริษัทประเภทแรกที่เราเอามาฝากกัน
เรามาดูกันต่อครับสำหรับจริตที่สองนะครับนั่นก็คือบริษัทที่มีกำไรเติบโตและสม่ำเสมอ
ค่ะ อ่า
สังเกตได้จากราคาหุ้นครับจะค่อยๆขยับขึ้นต่อเนื่องรวมทั้งมี พี อี ratio และหรือ พี บี วี ratio เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ
งั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จากกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าเขายกตัวอย่างจากบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ ถ้าดูราคาหุ้นนะคะ ส่วนด้วย พี อี ratio นะคะ เราจะพบว่ากำไรต่อหุ้นนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะพบว่ามีการเติบโตสม่ำเสมอที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะมาดูที่ พี อี ratio กันบ้างค่ะ เพิ่มจาก สิบห้า เท่ากลายเป็น สามสิบ สามสิบเก้า เท่า เห็นไหมคะว่า โอ้โห เพิ่มขึ้นเนี่ยค่อนข้างเป็นเท่าตัวกันเลยทีเดียว ส่วน พี บี วี หรือ Price per book เนี่ยจาก ห้า เท่าเพิ่มเป็น สิบสี่ เท่า สะท้อนให้เห็นถึงราคาหุ้นนะคะ ที่พบว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รวมกันถึง ห้าร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นั่นคือตัวอย่างสำหรับบริษัทจริตประเภทที่สอง
อืม กำไรเติบโตและสม่ำเสมอ
มาดูกันต่อครับจริตประเภทที่สามครับบริษัทที่มีกำไรไม่สม่ำเสมอมากบ้างน้อยมาก
อ่ะ
หรือบางช่วงเนี่ยขาดทุนไปเลย
อืม
สังเกตง่ายๆครับราคาหุ้นจะค่อยๆขยับขึ้นต่อเนื่องและ พี อี ratio หรือ พี บี วี ratio เนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้นะครับอาจจะต้องระวังอีกเพิ่มเติมก็คือว่ามันจะมีไซเคิลครับหรือว่ามักจะเป็นพวกหุ้นวัฏจักรนั่นแหละที่จะแปรเปลี่ยนไปตามพวกเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็เศรษฐกิจโลก
อ๋อ อืม อ่าถ้าฟังแบบนี้จะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะคะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ พี่เก่งเขายกตัวอย่างไว้เป็นหุ้นท็อปไทยออยล์นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน้ำมันเนาะก็เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจโลกนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาดูอันแรกค่ะกำไรต่อหุ้นนะคะ นั่นก็คือราคาส่วนด้วย พี อี จะเห็นว่าโอ้โห มีความผันผวนมากนะคะ เคยลดลงต่ำสุดถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตลอด สาม ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ายังคงติดลบอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูกันต่อที่ พี อี ratio นะคะ จะเห็นว่าวิ่งอยู่ในกรอบที่กว้างมากนะคะ เนื่องจากบางช่วงเนี่ยเกือบไม่มีกำไรเลย แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ เก้า เท่านิดๆนะคะ ดูที่ พี บี วี กันบ้างค่ะ พี บี วี เนี่ยผันผวนในกรอบ ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า เท่านะคะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือว่าอย่างที่ช่วงที่แคปมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่านั่นเองมาสะท้อนสุดท้ายที่ราคาหุ้นค่ะ ราคาหุ้นก็เลยมีความผันผวนในกรอบกว้างนะคะ ตั้งแต่ติดลบลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงบวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเวลา สาม ปีกว่าที่ผ่านมานั้น ราคานั้นลดลง ถือว่าลดลงประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าไม่ไปไหนนั่นเองนะคะ นี่ก็สะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มพลังงานปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้มีการปรับขึ้นของราคาที่น่าประทับใจเหมือนกับกลุ่มอื่นๆเลย
อืม ก็สินค้า commodity ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นไปตามวิกฤต
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามภาพรวมของเศรษฐกิจโลกด้วยมันเป็น cycle ของเขาเป็นวงจรของเขานะครับ
ใช่แล้ว
ทีนี้มาดูกันครับว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น
อืม
อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ อีกหลายประการครับ อย่างเช่น กระแสเงินทุนต่างประเทศภาวะตลาดโดยรวม
ค่ะ
ตลอดจนการจ่ายเงินปันผลระหว่างทาง และการแบ่งประเภทหุ้นข้างต้นนี้บางทีแล้วอาจจะแตกต่างกันไปได้เหมือนกันนะครับ ตามแนวทางของนักลงทุนแต่ละท่าน
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ซึ่งโดยสรุปนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเติบโตของราคาหุ้นในระยะยาว ในที่นี้ต้องย้ำนะคะว่าระยะยาวนะคะ อันดับแรก สรุปมาให้ฟังนั่นก็คือการเติบโตของกำไรต่อหุ้น และอันดับที่สองก็คือความสม่ำเสมอของการเติบโตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบ่อเกิดของความมั่นใจของนักลงทุนต่ออนาคตของบริษัท จนกล้าที่จะให้ราคากับหุ้นในปัจจุบันมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ทิ้งท้ายกันในช่วงนี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากจะมาร่วมอบรมเวิร์กช็อปนะครับ กิจกรรม Online Trading Workshop ครับ ตลาดหลักทรัพย์ร่วมมือกับ